สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้ ก็มากินข้าวนะครับ
อาหารมีอะไรบ้างครับ มีตำถั่ว
ถั่ว มีไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียว
อาหารหวานคือ
ก็ฟักทองบวชค่ะ
ฟักทองโอ้ร้อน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 
แล้วก็มีผัด
แล้วก็ไข่
พริกหยวก แล้วก็มีผัก
แล้วก็นี่ มะกรูด
มะกรูดอะไรมะระ มาค่ะ
นะครับ ข้าว
มาจ้าวันนี้แม่น้องกันจะมากินข้าวน้องกันนะคะ
ว้าว
วันนี้มีเมนูหลายอย่างค่ะ มีหลายอย่าง
โอ้ น่ากินจังเลย
ของโปรดเลยใช่ไหม
ไข่ของโปรดหนูเลย
ร้อนนะ เอา ลืมโยนตรงนู้น
ครับผม
ร้อนทำกับข้าวเสร็จ มาค่ะ อร่อยหรือเปล่าวันนี้
อืม
เอาไปให้ย่าแล้วเหรอ
ค่ะ
อร่อยไหม กินจานเดียวกันก็ได้มั้ง
น้อง
กินดีๆนะ หายไปไหนมาเนี่ย
เล่นมา
เล่นทั้งวันเลยใช่ไหม
ร้อนมา
อร่อย ผักเยอะแยะค่ะ นี่จะผัก เข้าไปหน่อย มองไม่ค่อยเห็นกับข้าว
อืม
เอา พริกหยวกไหม ข้าวเหนียวก็มี
ต้องเยอะไหน
พริกหยวกเอามานี่แม่ตักให้
เอาให้เนื้อมันนะ
เดี๋ยวนะเวลากิน มันใช่เนื้อที่ไหนแล้วผัดพริกหยวกใส่เครื่องในไก่
เอาเครื่องในมันหน่อย พอแล้วพอแล้วพอแล้วตักเองก็ได้ที่เหลือ
พริกหยวกกินได้นะ มันเป็นผัก
พริก มันเผ็ดไหมอ่ะ
ก็ไม่เผ็ด อร่อย
ทำไม
ระวังมือแขนเถิบไปอีกนิดนึง เก้าอี้เถิบไปอีกนิดนึง กวาง ทำเอง
ร้อนๆเลย
หายไปไหนมา
เล่น
เล่น
เผ็ดมากเลย
เล่นทั้งวันเลยเหรอ พรุ่งนี้เรียนพิเศษป่ะ
เปลี่ยน
ท่านผู้ชมคนไหนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยค่ะ น้องกันนัท channel นะคะ สงสารเด็กน้อยตัวดำๆด้วยค่ะ ตัวดำๆนั้นไม่ตาดำๆนะตัวดำๆ
ไม่ดำแม่ก็ดำเหมือนกัน
ไม่ดำใจไม่ได้ดำนะจ๊ะ
แสดงว่า
แม่ดำเลยใจไม่ดำโอ้ยแขน ทำไมไม่ดูล่ะกัน อร่อยมาก อยากกินปะ นี่ค่ะ ตำเบะตำเบะ
ปูพิพัฒน์ อมร
กินเลย
นี่ละ ไอ้บิน เดี๋ยวขออนุญาตหยิบน้ำนะครับ
มันแม่ขวด
เพิ่งเอาเข้าแม่
คืออะไร คุณครับ
น้ำเย็นดีต่อใจ อร่อย อร่อยมากเลยครับทุกคน
มีผักหลายอย่าง มะระก็มีนะคะ มะระ อืม อืม อืม
พริกหยวกไม่เห็นเผ็ดเลย
นี่ไข่ข้าว ไม่กินหรอกยี่เจ็ดปอก
แล้วว่าไข่ธรรมดา
ไข่เจียวด้วย
ไข่เจียวอร่อยกว่า
อืม
กันถูกใจสิ่งนี้
อืม เอาเลยแล้วก็กรอบ
เสียงดังฟังชัด
อืม อืม ไปกินได้ดีมาละ มีประโยชน์ต่อร่างกาย แม่ต้องการขายผักกินผักทุกอย่างเลย
นะครับฟังเสียงครับ
อืม เรียกอะไร เรียกมาตูมแขกแล้วมั้ง
ไปครับ อร่อยเกิน
ปูนาก็ดองเองด้วย ซื้อเขาขีดละ15 บาท ดองเองเลย เนาะ
ใช่
แขนนะครับ ระวังแขนโดนส้มตำนะครับ มันจะได้นัวนะครับ อืม อืม
อืม
อืมมะเขือพวง อืม ต่อไปเยอะๆผัก อืม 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 กินผักเยอะๆน้ำหนักไม่ขึ้น อืม อืม ตับ
แซ่บอีหลี
เอามาตักให้ ซ่อมก็มา
อร่อยมากเลยครับ
พริกหยวกอร่อย
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดพริกหยวก ที่มันเผ็ดพริกแม่ใส่พริกเนี่ยพริกแดงด้วย กินไปเลยลูกผักมีประโยชน์ด้วย
เผ็ด พอ
เด็กกินผักเขาเรียกเด็กเก่งรู้ไหม คนไหนไม่กินผักกาก ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็ไปเยอะๆ บุ้งกับบำรุงสายตา อันนี้ผักอะไร ชี เป็นควาย อืม แซ่บ อร่อยมาก ตับมัน อร่อย ไม่ต้องเป็นไปกินไอ้เนี่ย กินขนมหวาน ไป ฟักทองบวชฟักทอง ร้อนดิกินเผ็ดแล้วก็ไม่กินร้อนเนี่ย อืม ยอด ยอดมาก ให้ชิมดูคำหนึ่ง จะเพิ่งกินข้าวชิมก่อน
หมูเคี้ยวมือเปล่า
อร่อยมากเลย
ไปไหมครับ
อืม
ดีขึ้นสวรรค์เลย น้ำตาไหลเลยครับ กินเผ็ดแล้วกินร้อนน้ำตาไหลเลย
อืม ได้ชูกันหมดแล้ว
ไปซื้อ
อืมลุยเนี่ย ต้องกินตอนนี้ ตอนนี้เวลากี่โมง กี่โมงละ5 โมงได้มั้ง
มากี่โมงละ
เราต้องกิน5 โมงขนมหวาน กินดึกเดี๋ยวมันอ้วน
3 โมง
พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วใช่ไหม อืม กันบอกว่ากันอยากกินแม่ก็ทำให้เต็มหม้อ ฟักทองลูก เดี๋ยวตกไปนู่น กินดีๆสิจับไปดีช้อน ใครก็จับช้อนนั้นไอไหมครับ
เผ็ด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 15แล้วแม่
อืม
รู้สึก
ทำ พริกหยวกไม่กินเลยเสียดาย ใส่ตู้เย็นแล้วนะ แม่ก่อนเดี๋ยวเอามือหยิบน่าเกลียด แม่ลูกป้อนกัน เขาอร่อย
ร้อนร้อนร้อน ไม่เป่าให้ลูกเลย ไปนัว
ฟักทองมันมากเลย เช้าขายหมด
เป่าก่อนเป่า
อะไรแม่กินแต่ละกินเขากินให้แม่ป้อนหรือน่าเกลียดว่ะ เผ็ดเหรอ
ไม่มันร้อน เฮ้ย เหรอ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
อร่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ น้องกันนัท Channel นะคะ สวัสดีค่ะ